สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อนิ่งมาก เขาคิดอะไรอยู่ เป็นคลิปที่เหมาะกับคนที่คุณถามถึงอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ คนที่คุณกำลังถามถึงอยู่เนี่ย เขานิ่งเงียบไป เขาหายไป ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อ ไม่ค่อยได้สื่อสาร ไม่ค่อยเห็นหน้า อะไรแบบนี้ เหมาะที่จะดูคลิปนี้นะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้แต่อยากดูก็ดูได้นะ เผื่อแบบ วันหนึ่งเขานิ่งไป หรือว่าเขานิ่งไปแล้วหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยทำไมยังไม่ตอบทำไมยังไม่ติดต่อมา หายไปไหนอะตั้งหนึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน <laughs> เผื่ออยากรู้ หายไปหนึ่งชั่วโมง หายไปหนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งนาทีแล้วทำไมยังไม่ตอบฉัน <laughs> แซวเล่นนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ คนที่คุณถามถึงอยู่ เขานิ่งไป เขาเงียบไป เพราะอะไรเอ่ย ตอนนี้เขาเป็นยังไง ขอแอบดูหน่อย ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง The Chariot Six of Swords Temperance Eight of Swords Nine of Cups Ace of Wands Nine of Wheel Eight of Cups อืม โอเค เอาจริงๆ ถ้าดูจากสถานการณ์ของเขาตอนนี้ก็พอจะเดาได้นะว่าทำไมเขาถึงนิ่ง พอจะให้คำตอบคุณได้เหมือนกัน คือชีวิตของเขาตอนนี้ เออเหมือนเขากำลัง กำลังต่อสู้กับ กับบางสิ่งบางอย่าง ต่อสู้ในที่นี้หมายถึงแบบ เหมือนเขากำลังพยายามทำอะไร ต้องไปโฟกัสที่เรื่องเรื่องนั้นนะคะ The Chariot มันเป็นไพ่ของการ ต่อสู้ ไพ่ของการดิ้นรน พยายามทำในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเอาชนะบางสิ่งบางอย่างให้ได้ เป็นสิ่งที่น่าจะเป็น ผู้อ่านรู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องงานเรื่องเงินของเขา หรือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเขามากๆอะค่ะ ที่ไม่ใช่เรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องความรัก เนี่ย เพราะว่ามันเห็นไหม Eight of Cups เหมือนเขาแบบทิ้งความรักไว้ข้างหลังอะแล้วก็เขาตัดสินใจที่จะทิ้งความรักไว้ข้างหลัง ไม่สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆในตอนนี้ ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักในตอนนี้ แต่เขาต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อน เรื่องที่สำคัญสำหรับเขามากๆ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว เขาน่าจะมีปัญหา ที่ ที่ทำให้เขาอะ เอ่อ ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นมากๆ มันเหมือนกับก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาแล้วเขาก็ เอ่อ กำลังแก้ปัญหากำลังเคลียร์ปัญหา ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเหตุการณ์อ่ะ มันจะเริ่มดีขึ้น สถานการณ์อ่ะ มันค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆผ่อนคลายขึ้น เหมือนเขาแบบ เริ่มจัดการ เริ่มทำอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางได้ ได้ดีขึ้นแล้ว แต่ก็จะปล่อยไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าพอดีขึ้นแล้วเขาจะวางใจหรือว่าหยุดอยู่แค่นั้น แล้วก็โอเคก็เรื่อยๆเปื่อยๆไปแบบนั้นไม่ได้ มันเหมือนกับว่าดีขึ้นแล้ว มันก็ได้เวลาที่เขาจะต้องฮึดสู้อีกครั้ง จะต้องทำอะไรอีกครั้งเนี่ย ตอนเนี้ยเขาเหมือนแบบอยากจะใช้ชีวิตแบบไม่ผูกมัด ลันลา เพราะการที่เขาผูกมัดกับใครในตอนนี้ มันอาจจะยังไม่เหมาะสม ยังไม่ถึงเวลา ตัวเขาเองอาจจะยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่มั่นคงมากพอ ว่ามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะอยากสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่า เพิ่งพลิกกลับสถานการณ์นะคะ จากที่แย่ๆ มันเหมือนกับว่าเขาเพิ่งที่จะเคลียร์บางสิ่งบางอย่างได้ จากที่ทางมันตันไปไหนไม่ได้เลยตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขากุยทางแล้วแบบเริ่มที่จะปรับเดินไปข้างหน้าได้นิดหน่อยแล้วอะ แล้วเขาก็เลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องนั้น เรื่องปัญหาส่วนตัวในชีวิตของเขา เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว ซึ่งมีความรู้สึกว่าเขายังไม่โฟกัสเรื่องของความรัก ยังไม่คิดที่จะผูกมัดในตอนนี้ เขาหันหลังหนี เห็นไหมคะ ถ้า ถ้าจะแบบคุยเล่นๆ ถ้าจะคุยเล่นๆ โอเคได้ แบบไปดื่มกัน ไปกินข้าว ไปดื่มกาแฟ หรือคุยกันเล่นๆนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย พอได้ แต่ถ้าจะมาแบบจริงจังผูกมัดเป็นตัวเป็นตนอะไรตอน ตอนเนี้ย เหมือนเขายังไม่พร้อม อืม อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขานิ่ง ทำให้เขานิ่งไปนะคะ คุณอาจจะแบบ ต้องการสถานะที่ชัดเจนหรือเปล่า คุณอาจจะต้องการคบหาแบบจริงจัง คุยในเรื่องที่จริงจังมากขึ้น แล้วเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม เขาก็เลยนิ่งไปก่อน ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะดูเหมือนตอนเนี้ยเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอะไม่ไม่ได้โฟกัสที่จะผูกมัดอะไรกับใครอะแต่ถ้าสมมุติแบบมีใครผ่านเข้ามา มาคุยมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย พอได้ พอได้ ไม่ได้หมายความว่าไม่เอาเลย ไม่คุยกับใครเลย ปิดกั้นตัวเองเลยขนาดนั้นก็ไม่ใช่ ทีนี้ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดอะไรกับคุณ เขาคิดยังไง ทำไมเขาถึงนิ่งไป ทำไมเขาถึงไม่ติดต่อคุณ ดูสิ อืม Six of Cups Nine of Cups Ace of Wheel ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ว้าว Page of Cups The Devil ว่าไม่รู้นะว่าเขาหายไปนานแค่ไหน Queen of Cups อืม แต่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากแหละ ไม่รู้หรอกว่าเขาหายไปไหน โอ้ Four of Wands Justice คุณ <laughs> ตกใจอะไร ตกใจไหม <laughs> คือจะบอกว่า ปล่อยเขานิ่งไปเถอะ เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็กลับมา อืม แล้วเขาจะกลับมาในวันที่เขาพร้อม พร้อมจริงๆ ตอนเนี้ยเขาอ่ะ เขาคิดถึงคุณมากๆ พวกอาจไม่รู้ว่าเขาหายไปนานแค่ไหนนะ บางคนอาจจะหายไปนานหนึ่งเดือน สองเดือน บางคนหายไปเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหายไปหกเดือนอะไรแบบนี้ คือ ก็อย่างที่บอกอ่ะ เขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคง สร้างความมั่นใจ สร้างรากฐานอะไรให้ตัวเองก่อนอ่ะ เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะโฟกัสเหมือนเขาแบบพักเอาไว้ก่อน แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เอาเลย อย่างที่บอกหมายถึงว่าเขาแค่ยังไม่อยากจะใส่ใจ ยังไม่อยากจะสนใจเรื่องนั้น แต่เมื่อถามว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดอะไรกับคุณในตอนเนี้ย คือเขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงมากๆ เห็นไหม แล้วไพ่ถ้วยออกมาเต็มเลยเนี่ย คือเดวิลก็ออกมา มันมีความคิดถึง ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณตลอด คิดถึงคุณทุกวัน อาจจะคิดถึงก่อนนอนหรือว่าเวลาไหนที่เขาไม่ได้ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็นึกถึงคุณ คิดถึงคุณ แต่เขาพยายามที่จะไม่ติดต่อ พยายามที่จะแบบพักเรื่องของคุณเอาไว้ หรือว่าก็แค่ยังไม่อยากจะไปโฟกัสเรื่องของความรักอะ เขาเริ่มรู้ตัวว่าเขาอ่ะ เขารู้สึกดีกับคุณ เขามีความรัก มีความห่วงใย มีความชอบคุณ เขาหวังว่าเขาจะมีโอกาส เนี่ย และความคิดของเขานะ ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ เขาจะกลับมาจริงจังกับคุณ จริงจังแบบจริงจังมากๆด้วย เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณใหม่ ในวันที่เขาพร้อม และถ้าคุณยังให้โอกาสเขา เขาก็ จะ ตอบแทนคุณ เอ่อ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ คือก่อนหน้าเนี้ย ในตอนนี้เขาอาจจะนิ่งเงียบไป เขารู้ตัวว่าเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจ เขาอาจจะทำให้คุณผิดหวัง เขาอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรให้คุณฟังเลย ซึ่ง เขาก็น่าจะมีเหตุผลของเขา แต่เมื่อถึงวันหนึ่ง เมื่อเขาพร้อม เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาหาคุณ จะกลับมามอบความรักให้กับคุณ จะกลับมาขอความรักคุณอีกครั้ง ขอโอกาสคุณอีกครั้ง และครั้งนี้เขาต้องการที่จะจริงจัง พร้อมที่จะผูกมัด แต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาไม่พร้อม ถ้าคุณอยากจะจริงจังหรือผูกมัดกับเขาตอนนี้ เขาให้คุณไม่ได้เพราะเขาไม่มีความมั่นใจ เขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถ ทำในสิ่งที่เขาหวัง หรือ จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากน้อยแค่ไหน และเขาไม่รู้ว่าถ้ามันยังเป็นแบบเนี้ย เขาควรที่จะดึงคุณมาลำบากกับเขาไหม เขาผู้อ่านรู้สึกว่าตอนเนี้ยตัวเขาเองอ่ะอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยภูมิใจในตัวเองสักเท่าไหร่ หรือเอ่อเขาอาจจะยังมีปัญหาส่วนตัวบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่เขายัง ยังเคลียร์ไม่เสร็จยังจัดการไม่เรียบร้อยอ่ะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะดึงคุณเข้ามา หรือไม่อยากจะดึงใครเข้ามาทั้งสิ้น เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะไม่พร้อมที่จะมีใครในตอนนี้ ไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใคร ไม่ว่ากับคุณหรือกับคนอื่นๆ แต่ถามว่าคุยเล่นๆได้ไหมได้ อันนั้นอ่ะก็คือเขาไม่ซีเรียสไง เออ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอาจจะมีปฏิกิริยาหรือคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณจริงจังและ คุณรู้สึกว่าแบบ คุณรักเขา คุณจริงจัง คุณทุ่มเทกับเขา แล้วทำให้เขารู้สึกได้อะ แล้วเขาก็กลัว เขากลัวว่าเขาอะ ไม่สามารถตอบสนองคุณได้ ไม่สามารถให้สิ่งที่ดีๆกับคุณได้ แล้วเขาก็เลยต้องหยุด เขาอาจจะไปแบบเงียบๆ แบบไม่ได้อธิบาย ไม่ได้อะไร เพราะเขาก็ ใจจริงเขาไม่ได้อยากจะตัดคุณออกจากชีวิต เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังอยากกลับมาหาคุณอยู่ แต่เขาเลือกที่จะนิ่ง เพราะว่าบางทีการนิ่งอ่ะ มันเป็นอะไรที่คลุมเครือ นึกออกปะ มัน มันคลุมเครือ จะจบก็ไม่จบ จะแบบไปต่อก็เอ๊ะจะไปยังไงก็มันนิ่งมันเงียบไม่ไม่มีการสื่อสารอะไรกันอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับแบบเหมือนช่วงพักครึ่งอะ คั่นเวลา เขาก็พยายาม ไปเร่งเคลียร์เรื่องของเขาเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่เพราะใจจริงเขาอยากกลับมาหาคุณมากๆและถ้าวันหนึ่งเขาพร้อมเขาจะกลับมาจริงจังกับคุณจริงจังในแบบที่ อาจจะเกินความคาดหมายของคุณอะ สมมุติว่าคุณอาจจะต้องการเป็นแค่แบบเป็นแฟนลองคบกันเป็นแฟนคบหากันดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะต้องการแบบว่าจริงจังมากกว่านั้นคือคบหาเป็นแฟนแล้วเป็นคนรักเป็นแบบ อยู่กันยาวๆแต่งงแต่งงานอะไรกันแบบเนี้ยเนี่ยเขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณเพราะเขารู้ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณทำให้คุณเสียใจเขาก็จะมาชดใช้ให้กับคุณอืม นี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้นะคะแต่มันมันเป็นแค่ความคิดนะในส่วนนี้แต่ในสิ่งที่เขากระทำก็อย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย เขาเลือกที่จะไม่สนใจไม่ใส่ใจพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่น และหันหลังให้กับความรักความรู้สึกดีๆอ่ะ นี้ อีกนานไหมกว่าเขาจะติดต่อมา ไหนดูซิ เขาจะติดต่อมาไหม Three of Cups ติดต่อ นะ ติดต่อแหละ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกอ่ะ เขายังไม่พร้อม ไอ้ติดต่อติดต่อแน่ไหนดูซิว่าแล้วจะติดต่อมาเมื่อไหร่ ไม่รู้ไพ่จะบอกไหมนะ จะติดต่อมาเมื่อไหร่ จะติดต่อมาเมื่อไหร่ มันมีหลาย energy มากเลยอะคือเร็วสุด เร็วสุดก็ภายในเดือนสิงหา เร็วสุดภายในเดือนสิงหา ถ้า อย่างช้าก็ หกเดือน ภายในหกเดือน เขาจะติดต่อมา จริงๆมันมี อู้อาจมีความรู้สึกว่า มันค่อนข้างเร็วนะ จริงๆหกเดือนก็ก็ถือว่าเร็ว ถ้าสมมุติว่าเขาเพิ่งหายไปไม่นาน อีกหกเดือนจะติดต่อกลับมาเนี่ยก็ถือว่าเร็ว เพราะมีความเป็นไปได้ว่าถ้าสมมุติจากนี้นับไปอีกหกเดือน ตรงนั้นน่ะ เมื่อถึงตอนนั้นน่ะ เขาอาจจะพร้อมแล้ว พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเขากลับมาเร็วๆ ติดต่อมาเร็วๆ ในช่วงนี้ ในตอนนี้อาจจะเป็นเพราะความคิดถึงความโหยหาที่แบบเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือว่ามันคิดถึงมากจริงๆอ่ะ มันต้องแบบคุยสักนิดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแค่เป็นการติดต่อมาพูดคุยเล็กๆน้อยๆ แต่ยังไม่ถึงกับขั้นกลับมาเต็มตัว แล้วเขาก็อาจจะมีแบบหายไปอีกได้เหมือนกัน อาจจะแบบมามาหายหายอะไรแบบเนี้ย อืม แต่ถ้าสมมุติว่าในระยะยาว สมมุติหายไปยาวๆ แล้วแบบ กลับมาเนี่ย มีความ มีความน่าจะเป็น มีความเป็นไปได้มากกว่าว่า เมื่อถึงตอนนั้นอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาพร้อมมากกว่านี้แล้วอ่ะ แล้วเขา เขาพร้อมที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง สานสัมพันธ์แบบจริงๆจังๆสักทีอะไรแบบนี้นะคะ โอเค อ่ะไหนดูซิ ลองดูไพ่ข้อความหน่อย เขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหม ไพ่ปลิวเชียว เขามีอะไร อยากจะบอกคุณไหม You can be replaced by anyone ไม่มีใครสามารถแทนที่คุณได้ อืม You are my one and only เธอเป็นคนเดียว เป็นหนึ่งเดียวของฉัน เอ่อ Even how much I love you I have to say goodbye for now นั่นไง เขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหน ไม่ว่าฉันจะรักเธอมากแค่ไหน ฉันต้อง say goodbye ก่อนในตอนนี้ อย่างที่บอกตอนนี้คือเป็นอะไรที่ไม่พร้อมเลย ถึงจะรักมากแค่ไหนก็ต้อง say goodbye ก่อน อือฮึ Don't promise but just prove ไม่สัญญานะ แต่จะพิสูจน์ให้ดู If I don't text you first won't you text me ถ้าฉันไม่ส่งข้อความหาเธอก่อน เธอก็จะไม่ส่งข้อความหาฉันหรอ อะไรแบบเนี้ย <laughs> เหมือนแบบจะต้องรอให้ฉันติดต่อไปฝ่ายเดียวเหรอ เธอคิดถึงฉันก็ก็ติดต่อฉันมาสิอะไรอย่างเงี้ย Oh you are so sexy to me เธอเซ็กซี่มากสำหรับฉัน You are my destiny โอ้ใบนี้ไม่ค่อยออกเลยนะ เธอเป็นโชคชะตาของฉัน และใบสุดท้าย Thank you for being the reason I smile ขอบคุณที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันยิ้ม อ่า โอเค ก็จบการอ่านไพ่นะคะ คลิปนี้ ถึงหัวข้ออาจจะดูแบบ อึมครึมนิดนึง ถูกเขาแบบนิ่ง ถูกเขาเมินอะไรอย่างนี้ แต่ เนื้อหาในนี้ ความรู้สึกเขาเนี่ยฟินอยู่เหมือนกันนะ ความรู้สึกที่เขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ ที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมันฟินเหมือนกันนะ โอเค ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่รอคอยให้ใครคนหนึ่งกลับมา เดี๋ยวเขาก็กลับมาแหละนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ